สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูโอในสัปดาห์ที่ 18 แล้วนะคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ หัวข้อที่จะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงอาเซียนคืออะไร และไปเรียนรู้เรื่องธงอาเซียนกันเลยค่ะเด็กๆ
อาเซียนคืออะไร เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มี10ประเทศร่วมใจ ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว อินโดนีเซียมาเลเซีย ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ ไทยเวียดนามลาวกัมพูชา เมียนมาบรูไนร่วมมือทางเศรษฐกิจ เพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำ10ประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว อาเซียนคืออะไร เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มี10ประเทศร่วมใจ ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว อินโดนีเซียมาเลเซีย ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ ไทยเวียดนามลาวกัมพูชา เมียนมาบรูไนร่วมมือทางเศรษฐกิจ เพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำ10ประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว
ก็จะมาดูกันเลยนะคะว่า ธงชาติสมาชิก 10 ประเทศมีประเทศอะไรบ้างนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ประเทศที่หนึ่งคือธงชาติของประเทศอะไรคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะธงชาตินี้ คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์เป็นธงชาติของประเทศ ใช้สีหลักใน3ธง สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ และสีทั้งสามนี้เองคือ ที่มาของการเรียกชื่อธงนี้ว่าธงไตรรงค์ คือ ไตรคือสามรงค์คือสีนั่นเองค่ะ นี่ก็คือธงชาติของประเทศไทยค่ะ ประเทศที่สองนะคะคือประเทศอะไรคะ ประเทศอะไรคะเด็กๆ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนั่นเองนะคะ นี่ก็คือธงชาติของประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ มีสีแดงใช่ไหมคะ เป็นธงชาติสีแดง แล้วก็ตรงกลางจะเป็นรูปอะไรคะ รูปดาวใช่ไหมคะ ดาวสีเหลืองนั่นเองค่ะ นี่ก็คือธงชาติของประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ประเทศที่ 3 ประเทศอะไรคะเด็กๆ ประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นั่นเองนะคะ สีของธงชาติสิงคโปร์ก็มีสีแดงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีขาว แล้วบนสีแดงก็จะมีพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็มีรูปดวงดาว 5 ดวงใช่ไหมคะเด็กๆ ประเทศต่อไปนะคะ ประเทศที่ 4 คือประเทศอะไรคะ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีสีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงใช่ไหมคะ ไปดูธงชาติ ประเทศต่อไปเลยค่ะ ประเทศที่ 5 ธงชาติของประเทศอะไรคะ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานั่นเองนะคะ หรือประเทศพม่านั่นเองนะคะ สีของประเทศพม่าก็มีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดง แล้วก็มีรูปอะไรอยู่ตรงกลางธงชาติคะ รูปดวงดาวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือธงชาติของประเทศพม่านั่นเองนะคะ เราไปดูธงชาติประเทศที่ 6 กันเลยค่ะ ประเทศที่ 6 คือธงชาติของอะไรคะเด็กๆ ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีแดงกับสีขาวสลับกันใช่ไหมคะ แล้วที่สีน้ำเงินก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีดวงดาวใช่ไหมคะ 14 แฉกอยู่ที่สีน้ำเงินด้วยนะคะ นี่ก็คือธงชาติของประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ ต่อไปธงชาติประเทศที่ 7 นะคะ คือ ประเทศอะไรคะเด็กๆ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองนะคะ ธงชาติของประเทศลาวจะมีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงใช่ไหมคะ แล้วตรงกลางวงกลมสีขาวๆนั้นเขาเรียกว่าอะไรคะ พระจันทร์สีขาวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือธงชาติของประเทศลาวนั่นเองนะคะ เด็กๆ เราไปดูธงชาติที่ 8 กันเลยค่ะ ประเทศอะไรคะ ประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ประเทศของอินโดนีเซียก็จะมีสีแดงกับสีขาวใช่ไหมคะ สีแดงครึ่งหนึ่ง สีขาวครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เราไปดูธงชาติของประเทศที่ 9 กันเลยนะคะ จะเป็นธงชาติของประเทศอะไรคะเด็กๆ ของอะไรคะ ประเทศราชอาณาจักรกัมพูชานั่นเองนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ แล้วก็สีน้ำเงินอีก แล้วรูปตรงกลางเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเป็นรูปอะไร รูปปราสาทหินนครวัดสามยอดนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูประเทศที่ 10 ประเทศสุดท้ายของเรานะคะก็คือ ประเทศอะไรคะ ประเทศบรูไนนั่นเองนะคะ มีสีเหลือง สีขาว สีดำใช่ไหมคะ แล้วก็รูปตรงกลางเขาเรียกว่าตราแผ่นดินของบรูไนนั่นเองนะคะ นี่ก็คือธงชาติของ 10 ประเทศนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสมาชิกอาเซียนนะคะ
ค่ะมาต่อการบ้านกันเลยนะคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้เรื่องธงอาเซียนกันแล้ว ทีนี้ครูโอมีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะคะ มีรูปเด็กๆที่ถือธงอาเซียนนะคะ แต่ละประเทศอยู่ 5 ประเทศนะคะ พร้อมกับธงชาติ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ วิธีการทำการบ้านอันนี้ก็ต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ เด็กๆว่าในมือของเด็กๆแต่ละประเทศถือธงประเทศอะไรอยู่ เด็กๆก็มาดูอีกซีกหนึ่งนะคะครูโอมีธงแต่ละประเทศอยู่นะคะ เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆก็โยงเส้นไปหาธงชาติของประเทศนั้นๆได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ